ผู้นำบางคนนี่เป็นพวกเนโต้ Never action talk only ไม่เคยลงมือทำอะไรเอาแต่พูดพูดอยู่นั่นแหละไอ้ talk only ไม่ว่าดิ talk หาเรื่องอีกด้วยนะครับผมไม่รู้สิไปคิดมาดิไปคิดมาไปคิดมาไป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 ผู้นำที่ปราศจากความคิดหรือคิดไม่เป็นไม่มีวิสัยทัศน์นึกอะไรไม่ออก ไม่มีทางประสบความสำเร็จต้องทำให้คนยอมรับ ถ้าคนด่ากันไปครึ่งค่อนประเทศเนี่ยนะครับมันไม่ได้หรอกครับผู้นำแบบไหนครองใจผู้ตาม คนเป็นผู้นำเนี่ยต้องนำอะไรครับต้องเก่งอะไรครับ ข้อแรกเลยทีเดียวก็คือต้องเก่งคิด ต้องคิดเป็นต้องคิดได้คือคนที่เป็นผู้นำเนี่ยไม่ได้ลงมือนะครับผู้นำคือคนที่มีอิทธิพลทางใจโน้มน้าวให้คนอื่นคล้อยตามปฏิบัติตาม คนลงมือคือผู้ตามครับผู้นำเป็นผู้ที่โน้มน้าวเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางใจเพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นด้วยความคิดครับ เห็นไหมผู้นำที่ปราศจากความคิดหรือคิดไม่เป็นไม่มีวิสัยทัศน์นึกอะไรไม่ออก ไม่มีทางประสบความสำเร็จเป็นผู้นำที่ผู้ตามก็งงครับเพราะว่าบางทีความคิดของผู้นำนี่ไปขัดแย้งไปไหนไม่เป็นตอบอะไรไม่เป็นนึกอะไรไม่ออก ในบางสถานการณ์เนี่ยผู้นำเนี่ยต้องแสดงให้เห็นถึงความคิดในภาวะโดยเฉพาะยิ่งในภาวะที่มันเกิดการตีบตันหรืออะไรก็แล้วแต่ความคิดของผู้นำเป็นหัวใจสำคัญ แล้วจะทำให้เราคนเกิดความศรัทธาขึ้นมา ในช่วงภาวะวิกฤตนะฮะเราจะได้ยินภาวะวิกฤตของโลกเนี่ยนะครับช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเราจะเห็นว่าประเทศนั้นประเทศนี้ตอนเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาผู้นำจะมีบทบาทอย่างยิ่งถูกไหมครับ ประเทศไทยของเราก็เจอภาวะวิกฤตในหลายกรณีด้วยกัน ทั้งกรณีของอะไรครับอ่ะเรื่องการเงินก็ได้เมื่อก่อนเศรษฐกิจนะครับมีปัญหาข้าวยากหมากแพงมีอะไรต่างแม้กระทั่งเรื่องต้มยำกุ้งผู้นำก็มีผลเห็นไหมฮะ และช่วงนั้นเนี่ยเราจะพบว่าสุดท้ายพอเรื่องเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งขึ้นมาสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงคืออะไรฮะตอนนั้นครับ สุดท้ายต้องเปลี่ยนผู้นำฮะแบบนี้เลยครับ ทีมฟุตบอลก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามันเกิดวิกฤตขึ้นมาแล้วไม่มีความคิดในการแก้ปัญหาสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนผู้นำทีมครับต้องเปลี่ยนโค้ชต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมเห็นไหมฮะเพราะตัวนี้มันตัวขับเคลื่อนครับเห็นไหมมันสุดท้ายไม่มีคนเอาตามคุณจะมีคนที่เก่งมากมาย แต่มันก็จะไม่มีใครทำเพราะถ้าผู้นำ ไม่มีความคิดแล้วไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะแก้ยังไงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถึงบอกว่ามันสำคัญนะมันต้องเก่งคิด นะภาวะตอนช่วงเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งเกิดวิกฤตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะ ฝนตกหนักน้ำท่วมแผ่นดินไหว ทุกอย่างผู้นำจะมีบทบาทอย่างยิ่ง ท่านจะเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ย เขามีผู้นำเขาที่ต้องแสดงความรับผิดชอบทันทีที่เกิดเรื่องขึ้นมาปั๊บผู้นำต้องมาทำหน้าที่ทันทีถูกไหมครับต้องเก่งคิดทันทีว่าจะพูดอะไร ประเทศไทยของเราก็มีครับเห็นไหมช่วงน้ำท่วมหนักเลยอย่างเงี้ยท่วมแบบประเภทที่เราไม่นึกว่าจะท่วมผู้นำก็ต้องมีผล แต่ขณะเดียวกันการที่เป็นผู้นำมีผลเนี่ยก็ต้องมีทีมสนับสนุนของผู้นำที่เก่งด้วยเพราะทีมสนับสนุนของผู้นำที่เก่งเราก็จะได้นะทิศทางต่างๆที่ดีขึ้นด้วยเพราะว่าบางทีใช้ความคิดของผู้นำอย่างเดียวไม่พอ แต่หัวใจสำคัญที่สุดคือตัวของคนที่เป็นผู้นำเพราะถ้าเราพูดไปแล้วบางทีมันเป็นการซ้ำเติมเหตุการณ์เพราะว่าผู้นำที่ไม่เก่งคิดนี่ถึงเวลามันตันขึ้นมา ไปถามว่าทำไมต่อไป ผู้นำตอบไปผมไม่รู้สิไปคิดมาดิไปคิดมาไปคิดมาไปไหนไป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 อย่างเงี้ยแล้วมันจะไปตรงไหนครับถูกไหมครับไปคิดมาดิใครทำอ่ะโอ้ใครโอ้ มันไม่ได้ฮะ ผู้นำที่ดีเนี่ยมันต้องมันต้องเป็นคนที่มีความคิดและความคิดมีหลายแบบคือความคิดฟุ้งซ่านหรือความคิดเชิงกลยุทธ์ถูกไหมฮะขออนุญาตนะไม่อยากจะพูดเป็นวิชาการแต่อธิบายให้เห็นความนิดหนึ่ง บางคนมีความคิดมันฟุ้งไปหมดนะคิดนู่นคิดนี่คิดคิดแล้วแสดงว่าไม่มีระบบความคิดเลยคิดแล้วไม่มีที่มาและที่ไปเขาเรียกว่าเป็นความคิดที่มันฟุ้งซ่าน แต่ความคิดทางกลยุทธ์ก็คือว่าคิดเสร็จแล้วมันรู้ที่มาที่ไป เหมือนเรานึกถึงคนที่เล่นอะไรฮะหมากคอสคนที่เล่นหมากรุกคนที่เล่นไอ้พวกเกมเหล่านี้เขาไม่ได้คิดช็อตเดียวนะเขาคิดมองไปถึง สองสาม ช็อตเลยเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าการคิดเชิงกลยุทธ์คือมองเห็นตัวนี้ปั๊บเราจะต่อด้วยอย่างนี้เราจะเป็นอย่างนี้เราจะทำอย่างนี้ต่อไปเห็นไหมครับ อันนี้มันมีผลเลยนะครับว่าเราจะทำอะไรต่อไป ในต่างประเทศอย่างเงี้ยอเมริกาเวลามันเกิดวิกฤตขึ้นมาปั๊บผู้นำเขาก็มาแสดงบทบาท ตอนช่วงโควิดที่เราเห็นชัดเจนแล้วว่าแต่ละประเทศเนี่ยใครมีผู้นำที่สามารถดึงความ ร่วมมือร่วมไม้ของประชาชนขึ้นมาได้เห็นไหมครับ เอาขออนุญาตยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งอย่างเช่นอเมริกาอย่างเงี้ยเราจำได้ไหมฮะเป็นช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์อยู่ในช่วงที่มันเกิดการระบาดของโควิดครั้งใหญ่ อันเนื่องมาจากเราก็ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่ามันจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมา ความจริงแล้วอเมริกาตอนเลือกตั้งเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะ เป้าหมายคือจะพลิกฟื้นประเทศของเขานะฮะเราจะได้ยินโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเป็นแนวความคิดเป็นวิสัยทัศน์เลยว่าเข้ามานี่จะขอให้มันเกิดหลักการที่เรียกว่า America First ทุกอย่างก็แล้วแต่อเมริกาต้องมาก่อนเขาไม่สนใจคนอื่นนะต้องทำให้คนอเมริกากลับมามีงานทำต้องทำให้เศรษฐกิจอเมริกาดีขึ้น อะไรที่ทำอเมริกาไม่ได้ประโยชน์เขาจะไม่เอา เขาจะไม่คบพูดง่ายเขาถึงเปิดสงครามราวีกันไปทั่วกันไปหมดสงครามการค้ากับจีนใครต่างๆไทยเราก็โดนไปด้วยไอ้ประเทศไหนที่เป็นคู่ค้ากับเขาเขาบอกเขาต้องเอาเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยคือ America First แล้ววันดีคืนดีมันก็เกิดเรื่องของโควิดขึ้นมามันไม่อยู่ในแผนเลยครับ แล้วปรากฏคนที่ตรงนี้ทัศนคติของผู้นำถึงได้บังเกิดขึ้นเห็นไหมครับ ไอ้ทรัมป์อาจจะมองว่าเฮ้ยไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปสนใจมัน ไอ้ไวรัสนี่มันไวนะที่เขาใช้คำว่าไวรัสจีนมันมาจากจีนด่าจีนไปเรื่อยแทนที่จะมาช่วยกันปกป้องแล้วแทนที่จะเป็นผู้นำทางความคิดส่งเสริมให้คนเนี่ยได้ช่วยกันดูแลเพราะว่ามันเป็นแนวคิดใหม่แล้วตอนนั้นก็ไม่ คือพูดง่ายๆว่าไม่รู้จะทำยังไงจะเอาตัวเองมาเป็นตัวหลัก ปรากฏว่านะฮะการป้องกันตัวเองก็ไม่มีเห็นไหมฮะ เป็นผู้นำที่ไม่ยอมใส่หน้ากาก ในสุดคนที่อยู่ในประชาชนทั้งหมดอ้าวผู้นำยังไม่ทำเลย เห็นไหมครับเนี่ยอีหลักอีเหลือกันไปหมดแล้วสุดท้ายเป็นไงความเชื่อต่างๆเหล่านี้ก็ไม่เกิดเพราะว่าผู้นำไม่ได้เป็นแบบอย่าง เห็นไหมครับมันต้องเริ่มจากความคิดก่อนซึ่งความคิดมันก็ต่อมาตรงคำว่าทัศนคติต่ออะไรมาเยอะแยะมากมายคนที่คิดลบติดลบกับคนที่คิดบวกคิดมองเห็นช่องทางคิดเป็นก็เห็นทางออกเพราะฉะนั้นผู้นำคนแรกคือผู้นำที่มีความคิดเก่งคิดครับสองที่สองก็คือ เก่งทำนะฮะคำว่าเก่งทำไม่ได้ต้องลงมือเองคือต้องรู้ว่าจะทำยังไงไอ้ความคิดเหล่านี้จะแปลจะอธิบายขยายความให้มันไปสู่การกระทำได้อย่างไรอันนี้เป็นหลักการของผู้นำต้องคิดมาด้วยจะทำให้แผนตรงนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เขียนยุทธศาสตร์ของประเทศซึ่งความจริงตัวเองก็ไม่ได้เขียนจะมีขึ้นมาเสร็จแล้วปรากฏยุทธศาสตร์ก็ไม่ได้ถูกแปลเปลี่ยนออกมาเป็นการกระทำก็เก็บอยู่เป็นยุทธศาสตร์อยู่ได้เองจะรอไปทำไมอีกตั้งนานถูกไหมครับไม่มีประโยชน์อะไรไหมฮะในที่สุดการกระทำก็ไม่เกิดถูกไหมก็พูดอยู่นั่นแหละ จะปฏิรูปจะปฏิรูปก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องปฏิรูปตอนนี้มันต้องปฏิรูปไอ้คนปฏิรูปแหละครับมันยังไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับอย่าไปเขียนจุดในแผนอยู่ในเที่ยวระดมความคิดคนนู้นคนนี้เอามีอะไรเสนอมามีอะไรเสนอมาพอเสร็จแล้วก็เขียนเอาไว้แล้วก็มานั่งคุยกันไปคุยกันมามีประโยชน์อะไรครับ เห็นไหมฮะ เขาเรียกอะไรฮะภาษาอังกฤษนี่เขาเรียกเงี้ยผู้นำบางคนนี่เป็นพวกเนโต้ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนิดหนึ่งเนโต้คือ N A T O เนโต้นี่ก็คือองค์การ พวกเรารู้จักองค์การนาโต้ที่เราเรียกบ้านเรานะแต่จริงๆก็อ่านเนโต้นะฮะ เนโต้มาย่อมาจากคำว่า never never action talk only never action talk only แปลว่าไม่เคยลงมือทำอะไรเอาแต่พูดพูดอยู่นั่นแหละผมได้ยินมาต้องไม่รู้เท่าไหร่แล้วปฏิรูปแบบปฏิรูปเฮ้ยพอถึงเวลาต้องปฏิรูปเราต้องปฏิรูปปฏิรูปตำรวจปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปการระบบราชการ ผ่านมาต้องกี่ปีแล้วปฏิรูปที่ไหนครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะมีความคิดดีครับบางทีกลั่นกรองความคิดแต่การกระทำไม่เกิดไอ้อย่างนี้ มันไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับเป็นผู้นำเนโต้เนี่ยนะครับแล้ว ไอ้ talk only ไม่ว่าดิ talk หาเรื่องอีกด้วยนะครับไอ้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับนี่คือตัวปัญหาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนกับท่านว่าเก่งคิดเก่งทำเก่งคนครับ อันนี้ศิลปะของผู้นำเลยที่ทำให้ผู้ตามนี่คลองใจครับเก่งคนต้องชนะใจคนต้องทำให้คนยอมรับ ถ้าคนด่ากันไปครึ่งค่อนประเทศเนี่ยนะครับมันไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นผู้นำเนี่ยอย่างน้อยต้องชนะใจคนแต่คำว่าชนะใจคนไม่ได้แปลว่าเสแสร้งไปแสดงละครตามที่ต่างๆไม่ใช่ไปที่ไหนก็เจอเด็กจับเด็กจูบจับแก้มเขาแล้วก็โอ้ยโอ้ยน่ารักน่ารักพอหันไปเจอก็มาจากไหนมาจากไหนโอ้โหมันคนละหลายหลายอย่างเหลือเกินอย่างนี้มันไม่ได้ครับ มันชนะใจคนไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเก่งคนต้องมีความสม่ำเสมอต้องมีศิลปะ ต้องอยู่ในหัวใจคนก็บอกที่นั่งที่สบายที่สุดของมนุษย์ไม่ได้อยู่บนหัวคนแต่ต้องนั่งอยู่ในหัวใจคนครับ ไอ้คนที่ยั่งอยู่บนหัวคนคือกดชาวบ้านเขา ถือว่าตัวเองแน่ถือตัวเองว่ามีอำนาจเหนือคนอื่นเขาไม่ได้หรอกครับ ที่นั่งอยู่บนหัวคนอันตรายที่สุดแต่ที่นั่งอยู่ในหัวใจคนนั่นคือที่นั่งที่ประสบความสำเร็จของคนที่เป็นผู้นำครับ เป็นผู้นำในดวงใจเป็นผู้นำคนยอมรับ เราพูดถึงเนลสันแมนเดลาซึ่งเป็นผู้นำให้กับแอฟริกา แอฟริกานี่พวกเราทั้งหลายก็ทราบนะครับเป็นประเทศที่กลายเป็นทาสคนเป็นทาสที่เขาเอาไปทำอยู่ในอเมริกาถูกไหมฮะแล้วจนกระทั่งโยงใยไปถึงวันนี้การเหยียดสีผิวความก้าวหน้าในประเทศแอฟริกาเนี่ยกว่าที่จะมาจากการต่อต้านเรื่องการเหยียดสีผิวจนกระทั่งไอ้อเมริกาไอ้โทษทีแอฟริกาเนี่ยเป็นประเทศในโลกที่สาม ท่านเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมมันไม่ใช่ยิ่งต่ำกว่าความเจริญนะมันเหมือนอีกโลกหนึ่งแต่เพียงแต่ว่ามันมาติดอยู่ในโลกของเราเท่านั้นเอง ไม่ได้ถูกพัฒนาเลยแต่เนลสันแมนเดลาเนี่ยคือคนที่สุดยอด ต่อสู้เห็นไหมฮะแล้วก็มีความสามารถขึ้นมาในที่สุดปั๊บแอฟริกาก็ขึ้นมาแล้วในสุดเนลสันแมนเดลาก็ได้รับการยกย่องเพราะเขาชนะใจเขาอยู่ในใจคนจริงๆ นะครับไม่ใช่สร้างสงครามขึ้นมา มหาตมะคานธีก็เป็นผู้นำระดับโลกซึ่งพวกเราก็คงจะทราบว่าอินเดียที่อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษมาเวลาเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยนะฮะขอประทานโทษมหาตมะคานธีก็สามารถรวมใจประชาชนของคนอินเดีย ในที่สุดก็สามารถชนะก็คือทำให้อังกฤษจะต้องถอยออกไปถูกไหมครับแล้วก็คืนความเป็นอินเดียกลับมาถูกไหมโดยที่ไม่ได้สร้างสงครามไม่ได้เอามารบไม่ได้มายิงคนที่มาปกครองอะไรทิ้งไปแต่เขาครองใจคนเขาผนึกคนของเขาให้มันรวมเป็นหนึ่งเดียวได้เราเรียกตัวนี้ว่าคนที่สามารถครองใจคนก็เรียกเก่งคน คนที่เป็นผู้นำอย่างนี้นี่สำคัญ รวมตัวคนเนี่ยยิ่งในภาวะที่มันมีความเห็นแตกต่างกันปั๊บเนี่ยการครองใจคนเป็นสำคัญแต่ผู้นำที่แยกฝั่ง เออผมปองดองแต่ตัวผู้นำมันไม่มีความปองดองผมนี่สมานฉันท์แต่ผู้นำที่ไม่สมานฉันท์ พูดไปอย่างนี้การกระทำมันไม่สอดรับกันคุณไม่มีทางนั่งอยู่ในหัวใจคนหรอกครับ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือประเด็นที่เราต้องพูดถึงกันว่ามันต้องเริ่มต้นจากตัวผู้นำก่อนผู้นำที่ไม่มีทัศนคติผู้นำที่ไม่ฟังคนอื่นผู้นำที่ไม่อย่างนี้มันไม่ได้ครับต้องเก่งอะไรฮะเก่งคิดเก่งทำเก่งคน มีความรู้คู่คุณธรรม อันนี้คือหัวใจนะ คนที่เป็นผู้นำก็ต้องมีความรู้ถูกไหมครับ ความรู้อย่างเดียวไม่พอต้องรอบรู้ด้วยเพราะรู้เฉพาะอย่างหนึ่งอย่างไรก็ไม่ได้ ก็ไม่เคยมีคำถามไงบางคนบอกเฮ้ยช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแหมนี่ถ้าเรามีผู้นำที่จบเศรษฐศาสตร์มาหน่อยก็จะดีนะ มันก็ไม่ได้แปลว่าจบเศรษฐศาสตร์แล้วมันจะทำให้ประเทศจะรอดพ้นในเรื่องภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจถูกไหมฮะ ผู้นำปรากฏว่าตอนช่วงนี้เรามันเกิดเรื่องโรคภัยก็เจ็บโอ้โหนี่ถ้าเรามีผู้นำเป็นหมอนะเรามีคนนะ ปรากฏมันก็ไม่ได้หรอกครับถูกไหมครับ เออแล้วตอนตอนช่วงในน้ำท่วมอะไรแผ่นดินไหวเนี่ยโอ้นี่เป็นผู้นำที่มันเรียนทางด้านธรณีวิทยาเกี่ยวเรื่องนี้น่าจะดีนะ ขอโทษนะถ้าจะไปคิดอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกครับ แต่ผู้นำที่ฉลาดคืออะไรฮะผู้นำที่มีความรู้ว่าเราจะใช้ทรัพยากรอันไหนมาช่วยเรา เช่นช่วงหมอเนี่ย เราก็ต้องใช้โควิดเนี่ยช่วงนี้เราต้องเอาคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์มาช่วยเรามาช่วยเราเราต้องฟังเขาต้องมีความคิดทางสาธารณสุขอันนี้ไม่ชัดเจน อย่าไปยุ่งไอ้พวกการเมืองที่มันไม่เอาอะไอ้พวกนั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะฮะไอ้พวกนั้นฟังฟังหลบๆไปดีกว่าอย่าไปอย่าไปให้มันไปตัวนำช่วงเศรษฐกิจเราก็ต้องเอาคนที่มีความรู้เศรษฐกิจจริงๆมา ถูกไหมฮะไม่ใช่เอาความรู้อะไรก็ไม่รู้ความรู้ที่เคยแต่ปกครองเคยแต่สั่งการ ใช่ไหมเคยแต่ให้ยศให้ตำแหน่งคนอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนกับท่านว่าความรู้แต่บนความรู้ที่มันอันตรายก็คือความรู้ที่ไม่มีคุณธรรม